เดินไม่ต้องวิ่งเดินไม่ต้องวิ่งเลย ไม่วิ่งเลยครับ ดูทางมองทางด้วยพี่พัดมองทางด้วย มองทาง มองทางเวลาเดินให้มองถนน ให้มองถนนครับ มองถนนครับ ถนนไปดูอะไรกันเนี่ยไปดูอะไรกัน ดูรถ ดูรถป้า รถป๋าตุ๋ย รถป๋าวิทย์กัน ไปเดินไปโลกไหม อาจับมือกัน เอาอุ้มดีกว่า เอ้ย อุ้มดีกว่า มีความสุขมากเลยนี่มาตากแดดเนี่ย พี่พัดเนี่ยมีความสุขมากเลย ให้มาดูแดดเนี่ย มาดูรถกัน ดูรถกันครับ พอแล้วเนาะเหนื่อยละ เหนื่อยละแค่นี้ก่อนนะ แค่นี้ก่อนนะ ดูรถกัน อืม